ตอนนี้ครับสามสาวครับชาลีแองเจิล
ทำอะไรอยู่
กำ ลังปิดทองปัดทองพระครับพอดีคุณป้ามาทาเดินมาถอยเลยครับ
ไหนดูหน้าสามสาวนะครับไหนครับ ไหนดูหน้าสามสาวหน่อยอ๋อ ต้องมีคนจีนคนหนึ่งใช่ไหมใครหน้าจีนคนหนึ่งมีไหม ไหนนะ ปัดทิ้งไปเลยปัดทิ้งไปเลย ปัดทิ้งไปเลยใช่ ปัดผงที่ผงทองที่ไม่ติดทิ้งให้หมด
ไม่มันไม่เป็นก้อนแข็ง
หลบรถหน่อยครับ
ไม่หลบขอไปก่อนรถใครถึงไฟ
เป็นไรครับเนี่ย
ล้มมาก่อนมาพี่ตื่นเต้นรีบมาไงกลัวไม่ได้มา
วิ่งแล้วล้ม กระแทกลงไปแล้วเนี่ยหมอเก้งให้ไปหาหมอเดี๋ยวนี้นะ ครูก็ไม่สะดวกแล้วที่จะไป
เพราะเดี๋ยวหมอเก้งให้ครูอยู่ยาว
เก้ง เขาบอกเขาอยู่ฉุกเฉินมาเลยครูก็เลยบอกครูไม่สะดวกจะไป พรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้ไม่อยู่
ไอ้เขากลัวนั่นไง
นี่ครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพชร
นี่ครับ
นี่ครับ
เราได้สอนกันด้วยเพชร
ไม่ทันได้
แต่เราเห็นหน้าเธอนะ <laughs> เรายังเห็นหน้าคนนี้เลย
แต่เราทะเลาะกันก่อน
แล้วคนนี้เราทะเลาะกันก่อนว่าจะเจอกันเนี่ย
คุณเป็นใครให้คุณเป็นใคร
บอกเป็นผู้หญิงก็เป็นใครฉันน่ะสวยที่สุดในโรงเรียนแล้วกัน
คือนี่ต่อ96
สวัสดีครับ
พี่ต่อ96จ้า
พี่แก่ 96
พี่ทานข้าวยัง
พี่แก่96
มีของเต็ม เต็มเลยครับเต็มเลยพี่ช่วยกินเลยพี่
ตอนนี้เรากำลังปิดทองที่พระพรหมอยู่นะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ตรงนี้นะครับ
Thank you นะคะขอหัวหน้าหน่อยหัวหน้าตรงนี้เลยค่ะนะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์
หัวหน้า
คุณนายบุญล้นมาแล้วคุณนายบุญล้น คุณนายบุญล้นจะล้นถึงไหนเนี่ย
โหหาเวลายากมากเลยแต่อยากมามากๆที่สุด อันนี้มาทำนี่คือที่สนสนให้ ที่ตึกถล่มด้วยนะ
อืม
ดีค่ะเพราะว่าไปช่วยเขาตั้งแต่วันแรก
เดี๋ยวให้อาจารย์ติดตรงไหนก็
ตรงไหนได้
นี่ครับอาจารย์
หนูก็เลยบอกพี่แก้วว่าหนูต้องมา
ในข้อมือก็ได้เดี๋ยว
ปัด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 
พี่เล็กกับแอมหันมาหน่อยได้ไหมคะ ไปมาตั้งแต่เช้าเหรอ หนึ่ง สอง
ก็มายืน ปิดแผ่นหน้าครับปิดแผ่นหน้าที่เครื่องประดับครับ นี่คุณครูที่มากก็ กระโผกกระเพกมาครับหกล้ม ไม่ยอมไปโรงพยาบาล มาเติมบุญเหมือนกันมาเติมบุญนี่มาเติมบุญ อันนี้
ขาดบุญกับขาดทรัพย์เนี่ยห้ามค่ะ
เราได้ขาใหญ่ขาใหญ่จากใต้มาด้วยเนี่ย โอ้โหเจ้าแม่เจ้าแม่
เมื่อกี้พี่เล็กไปเลี้ยงข้าว
ยังพี่ต่อ
พี่เล็กพาไปเลี้ยงข้าวเขาบอกแข็งแรงถาม
ยังไม่แตะก่อน ยังไม่ แตะ
พอถามว่าน้องอยากกินอะไรพาไปกินเลย
โมไซค์มา
ขาใหญ่ขาใหญ่
แป๊บเดียวเอง
ขาใหญ่สุราษฎร์
ขาเล็กขาเล็ก
แต่ถ้าผู้หญิงแซงนี่ไม่ได้ผมขับเร็วนะ ผู้หญิงแซง อร่อยถ้าผู้หญิงขับแซงไม่ได้ต้องดูหน้ามัน
หนู
เขาจะมาบวงสรวงใหม่
หลวงพี่ครับพระพรหมนี่มาจากไหนครับประวัติ
โอ้ย
นานไหมองค์นี้นานไหม
นานตั้งแต่ประมาณปี41โยมเขาเอามาทิ้ง
ฮะ
เหมือนกับ ตำหนักทรงเขาเลิกอ่ะ
เฮ้ย เหรอ
โยมเขาเอามาทิ้งไว้ที่กลางนาแล้วก็มีโยมมา
กลางนาที่นอกวัดด้วย
กลางนาที่ไหนไม่รู้ก็มาตาม แล้วก็มาบอกที่วัดให้ไปเอามาไว้ที่วัด
อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนโยมอ่ะมาขอยืมไปบอกว่าจะไปเหมือนเอาไป
ไปบูชาที่บ้าน
ไม่ใช่ไปทำพิธีอะไรไม่รู้แต่ว่าเหมือนเอาไปตั้งหากินน่ะ
อ๋อ
แล้วท่านมาตามบอกให้ไปเอากลับอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
เอาเหรอ เอาเหรอ ท่านนะ
ตั้งแต่ปี 42 43เนี่ยท่านเพิ่งได้ย้ายมาเนี่ยครั้งแรกเพราะว่าตั้งไว้ตรงเนี้ยตลอดไม่เคยย้าย เนี่ยครั้งแรกที่พี่ย้ายมา
เดี๋ยวปิดทองให้สวยงาม
ใช่ก็บอกท่านแล้วก็อยู่เนี่ยแหละ แต่ไม่ใช่ของวัดดั้งเดิม
อืม
เพราะว่ามันมีหุ่นอะไรอีกเยอะแม่อุมาพวกอะไรอีก เป็นคันรถน่ะ
โอ้
แต่ว่าพวกนั้นก็ บางหุ่นก็จำเริญไปใส่ไว้ใต้โบสถ์มันแตกมันหักเหมือนแบบเลิกทรงอ่ะ
เดี๋ยวก็ว่าท่านไปตามคือท่านคือพระ
มาฝัน
เอาเหรอ เขา
มาบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วให้ไปเอากลับมาวัด
อุ้ย
แล้วก็เอาตำรวจไป
อุ้ย
แต่มีแต่พระบาทอย่างเดียวอ่ะที่ไม่ได้คืน
อืม
พระบาทสมัยรัตนะเมื่อก่อนอยู่ตรงวิหารเก่าเนี่ยที่จะก่อนที่จะเป็นโบสถ์อ่ะ คนมาขโมยไป
อืม
หาอยู่เป็นปีอ่ะ เขาก็แจ้งมาว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไปแล้วก็ไม่ใช่ไปแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วก็กระถางธูป กระถางธูปเก่าแก่ โจรขโมยช่วงฝนตกมันเททรายไว้แล้วก็เอากระถางธูปไป
เอา
แต่สองอันนี้ไปไม่ได้ เขาเจาะน็อตข้างล่างไว้พี่ไม่ได้มอง
อ๋อพี่หน้ายกไม่ได้
ใช่เจาะน็อตไว้แล้วเอาทรายกบไง
อ๋อ อ๋อมีหน้าล่ะ
มันยกไปไม่ได้ อันนี้ซื้อใหม่
มีหน้าล่ะ
อันนั้นซื้อใหม่นี่สมัยแต่ใบนั้นอะใบเก่า ทำจากเหมือน สำริดสมอเรือสมัยก่อนน่ะสร้างมาถวายหลวงปู่หุ่น
อืม
แล้วเมื่อก่อนวัดมันยังไม่ได้ปิดประตูไม่มีรั้ว แล้ววิหารไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่ตรงนั้นเป็นแค่ ศาลาเฉยๆเหมือนอย่างนี้แหละ หาย ก็มีแต่พระบาทแหละที่ไม่ได้คืนกับกระถางธูป
แต่ว่าพระพรหมนี่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ใช่ไหมต้องทำให้สวย
แล้วไม่ได้เคยถ้าไม่เคยลุกไปไหนเลยนะเนี่ย
แล้ววันนี้พอปิดทองเสร็จจะไว้ไหนดี
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ที่เดิมเหรอ
ท่านอยู่ตรงนั้นไง เพราะตรงนั้นน่ะท่านก็ เรียกคนดีอยู่
อื
ใช่
ม
ให้ท่านดูแลวัดมีอะไรท่านจะไปเรียกเรา
เอาละ
ข้างหน้านะคะหลวงพ่อ
เอาไว้ข้างหน้าเอาไว้ที่เก่า
ไม่แค่เอาท้าวเวสนะคะท้าวเวสเป็นไงที่มาท้าวเวส
เปล่าสร้างเฉยๆตาม
ตามกระแส
ใช่
ต่อไปเป็นงานปิดทองพระพรหมนะครับ
ขอพร ก็ต้องจ้อง
ไปปิดทอง คุณนายกโปรเชิญ
ปิดไปหนึ่งแผ่นแล้วค่ะเดี๋ยวให้
นี่ไงไม่ได้มานานเนี่ยไป ไม่ได้มานานเลยผมกะ
เพราะว่ามันไม่
พฤหัสเนี้ยกลับทำวันศุกร์นะ
วันศุกร์เนี่ย
ถ้าไม่มา deadline นะ
วันศุกร์
ไม่เพราะ
ที่นี่อ่ะ
พฤหัสที่ถึงเนี้ยกลับปิดทองวันศุกร์แล้ว ไม่รอแล้ว
โอเค เนี่ยผมเอาลองสเปรย์ดูว่าจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองกำลังลองอยู่เนี่ยเดี๋ยวรอมันแห้งแป๊บนึง
ได้นี่ผม นี่ทองชุดใหม่
ครับ
นุ่มละเอียด
แต่มันเหนียวน้อยมันเหนียวมากไปไหม
ไปได้ไปได้
ต้องอย่างนี้เหรอ เพราะที่เราแล้วมาเราแห้งเลยนะแต่อันนี้
เขาเป็นตุ่มไง
อ๋อ
ถ้าผิวเรียบต้องรอยแห้ง อันนี้แห้งมากเดี๋ยวตรงหลุมไม่ติด
เดี๋ยวลงไม่ลง
ใช่ เอานางงามมาด้วยวันนี้นี่ครับ
ด้วยค่ะ จัดรายการเสร็จก็เลยรีบมาต้องมาทำบุญ
ดีมากดีมาก
เปรี้ยวลูกเลิกเรียน4:30เดี๋ยวเขาจะโทรเข้ามาว่าเลิกกี่โมงไงเพราะเขาต้องมาจากปัญญาไงคะ
วันนี้เป็นสมาชิกใหม่ครับน้องหม่ำ109 9 59ก็เหนื่อยเดิน109เลย ฮะ
อธิบายที่มา109หน่อย
เมื่อปิดทองเสร็จนะครับ ฝนตกอย่างหนักเลย องค์นี้ก็ปิดเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ฐาน